สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับวันนี้ที่อุบลราชธานีครับนี่ซับเบส บี วี สิบแปด นิ้วครับเตรียมส่งมอบลูกค้าสีโจตัน ครับ บี วี สิบแปด นิ้ว สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับตู้เปล่าพ่นกันสดๆวันนี้ ยี่สิบแปด มีนาคมบรรยากาศกับ สิบเก้านาฬิกานะครับ เดี๋ยว บี วี ทั้งหมดอยู่ ยี่สิบสี่ ใบนะครับวันนี้ เมื่อวานก็ ทำบุญแห่กันหลงครับเมื่อวานเลยไม่อัปเดตคลิปให้ได้ชมเมื่อวานนะครับ อาที่แผนกงานตู้นะครับวันนี้กับ ซับเบสเทอร์โบ แล้วก็ บี วี สิบแปด นิ้วครับวันนี้เราพ่น บี วี สิบแปด นิ้วทั้งหมด ยี่สิบสี่ ใบนะครับ เนี่ย ยี่สิบสี่ ใบก็เตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาชุดเครื่องเสียง สองคูณสอง สี่คูณสี่ มีตะแกรงครบหมดทุกอย่างครับนี่ นี่ตะแกรงครบไม่อัตราภูเขาสีโจตัน นะไม่อัด ยี่สิบ มิลนะครับนี่สวยๆให้ลูกค้าชมเทอร์โบ สิบแปด นิ้วไม่อัดภูเขาอุปกรณ์ต่างๆนะครับซับเบสเทอร์โบซับเบส บี วี นะครับ บี วี สิบแปด นิ้วนะครับ หกสิบ แปดสิบ แปดสิบ นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันท่านที่กำลังมองหาตู้ซับเบสเทอร์โบ บี วี สิบแปด นิ้วนะครับ อ่าเทอร์โบจะเริ่มจะจะพ่นพรุ่งนี้ครับเทอร์โบนะครับ เทอร์โบจะพ่นใช่ไหมป้าตอง
ใช่ครับ พรุ่งนี้ครับพ่นครับ
นี่ครับป้าตองนี่เนี่ยจะพ่นเทอร์โบพรุ่งนี้ครับนี่ประมาณอยู่ น่าจะยี่สิบสี่นะป้านะ
ยี่สิบสี่ครับ
ประมาณยี่สิบสี่ใบครับนี่ป้าตองว่ายี่สิบสี่ใบพ่นพรุ่งนี้ นะวันนี้ก็พ่น บี วี ยี่สิบสี่ใบนะครับ บี วี เทอร์โบราคาเดียวกันนะครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทตู้เปล่านะครับ ตู้พร้อมดอกก็ ห้าพันแปดร้อย เก้าสิบเก้า บาทนะ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับตู้พร้อมดอกเนี่ยสีสดๆพ่นสดๆสวยๆครับวันนี้ครับ บี วี สิบแปด นิ้วนะครับ หกสิบ ขนาด หกสิบ แปดสิบ แปดสิบ นะครับ เนี่ยพ่นสดสีโจตันที่สวยนะวันนี้ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับนี่ให้ได้ชมกันอุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆนะครับวันนี้ นะครับท่านที่กำลังมองหาตู้ลำโพงอยู่นะครับช่วงส่งส่งท้ายเดือนมีนาคมนะครับต้อนรับเดือน เมษายนนะครับช่วงนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงต่างๆก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะวันนี้ อุปกรณ์ชุดเครื่อง อุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่ครับนี่ บี วี สวยๆนะครับเนี่ยพ่นสดทุกวันนะครับ บี วี สิบแปด นิ้วสีโจตันที่เราพ่นนะเคลือบด้วยสีโจตันที่สวยนะครับขอบเหล็กไม่อัดยี่สิบมิลนะครับ นี่ครับมีตีนตู้เรียบร้อยทุกอย่างครบเซตพร้อมใช้งานนี่ จากแผนกงานตู้ของเรานะวันนี้ พ่นกันทุกวัน ครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้พ่นสีครับเมื่อวานนี้เพราะพนักงานเราไป งานกันหลงกันหมดครับไปทำบุญเมื่อวานครับอยู่ที่บุญบ้านครับเมื่อวานนี้ <laughs> นะครับไปหามป๋าตองนะเมื่อวานนี้ เนี่ย นี่ก็เตรียม เทอร์โบนะครับเทอร์โบน่าจะประมาณ ยี่สิบสี่ใบครับเนี่ยเดี๋ยวรอใส่ขอบเหล็กนะ เทอร์โบมาอีกยี่สิบสี่ใบครับเตรียมส่งมอบลูกค้าขอบคุณทุกการติดตามนะครับถ้าที่สั่งจองอยู่ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันโปรโมชั่นใหม่ๆของทางร้านนะครับนะครับ ขอบคุณทุกช่องทางการติดตามนะครับ บี วี สิบแปด นิ้วนะครับ สองพัน หกร้อย ขออภัยครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตู้เปล่านะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สิบเก้านาฬิกายามค่ำๆนะครับ นี่พาชมต่างๆเลยป้าต๋องก็กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับนี่ นี่ครับป้าต๋องก็กำลังเตรียมอุปกรณ์เนี่ยนี่ครับ นี่ฝั่งนู้นกำลังทำตู้ครับประกอบตู้ นี่ครับช่วงพักเบรกครับช่วงนี้นี่ครับพักเบรก นี่ก็ยังมีอีกหลากหลายใบนี้ก็ออเดอร์หกนะครับนี่ครับป้าต๋อง นี่ก็กำลังเตรียมประกอบครับพรุ่งนี้จะประกอบจะพ่นสี นี่นะครับอ่ะขอบคุณทุกการติดตามนะครับ บี วี สิบแปด นิ้วนะครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตู้เปล่านะครับเทอร์โบก็ราคาเดียวกันโปรโมชั่นเดียวกัน สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตู้พร้อมดอก สิบแปด Pro ทูแม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้วสาอา ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ยี่สิบแปด มีนาคม สิบเก้านาฬิกาเกือบ สามสิบ นาทีนะครับนี่เกือบ สิบเก้านาฬิกาวันนี้ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ